ไปดูเรื่องของผลกระทบกับการระบาดไวรัสโควิด -19 ช่วงนี้กันบ้างค่ะ หลายคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีจริงๆทำให้หลายคนที่พอจะมีทรัพย์สินนะคะนำทรัพย์สินเหล่านั้นไปแปลเปลี่ยนเป็นเงิน โดยทำให้บรรยากาศที่โรงรับจำนำหรือว่าสถานธนานุบาลในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ปรากฏว่าที่โรงรับจำนำของเทศบาลนครหาดใหญ่ในช่วงนี้ก็มีประชาชนค่ะนำสิ่งของไปจำนำเพิ่มขึ้น เพื่อแปรเปลี่ยนเป็นเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เนื่องจากว่าหลายครอบครัวต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงนี้บางคนตกงานหรือไม่ก็หมุนเงินกันไม่ทัน โดยเจ้าหน้าที่โรงรับจำนำพาผู้สื่อข่าวเราไปดูสิ่งของค่ะที่ประชาชนนำมาจำนำนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แน่นอนค่ะก็คือจะเป็นกลุ่มของทองรูปพรรณนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทีวี พัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้า จักรยานหรือแม้กระทั่งเครื่องมือช่างค่ะ ตู้เชื่อมเครื่องตัดเหล็ก แล้วก็เครื่องมือการเกษตร เช่นเครื่องพรวนดิน เครื่องอัดดิน หรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมคะแทบจะไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยจะไปอยู่ที่โรงรับจำนำนั่นก็คือบันไดอลูมิเนียมก็ยังมีคนนำไปจำนำเอาไว้ เรียกว่าอะไรที่พอจะแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน หรือว่าแปลมาเป็นเงินทองได้ ก็สามารถนำไปจำนำได้หมด นายทวีวงศ์วงช่วยค่ะ ผู้จัดการสถานธนานุบาลของเทศบาลนครหาดใหญ่ เปิดเผยค่ะว่าช่วงนี้ทางสถานธนานุบาลหรือว่าโรงรับจำนำนะคะ ได้มีการสำรองเงินเอาไว้ 131 ล้านบาทค่ะ เพื่อรองรับประชาชนที่นำสิ่งของมาจำนำซึ่งแต่ละวันนะคะเพราะว่ามีสถิติของผู้เข้ามาใช้บริการที่นี่ประมาณวันละ 150 คนจากช่วงปกติที่ไม่เกิน 100 คนต่อวัน ซึ่งบอกว่าช่วงนี้ทางโรงรับจำนำก็เข้าใจนะคะ เรื่องของสภาพการขัดสนของเศรษฐกิจ ก็บอกว่าพยายามจะช่วยเหลือทุกคนอันไหนที่พอจะมีค่า หรือตีราคาได้ค่ะ ก็จะช่วยรับซื้อไว้หมดขอไปช่วยรับจำนำเอาไว้หมด แม้กระทั่งบันไดอลูมิเนียม ซึ่งก็ยังมีคนพามาจำนำก็รับซื้อไว้บอกว่าตอนนั้นอยู่ที่ประมาณรับจำนำเอาไว้ 500 บาท เพื่อช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน เรียกว่าอะไรที่พอมีราคาทางโรงรับจำนำก็จะพยายามช่วยรับเอาไว้ค่ะ เพราะเข้าใจดีว่าคนที่มาที่นี่ก็คือคนที่ลำบากและก็ต้องการนำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวจริงๆค่ะ